คุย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 
อืม
อืมติดปั๊บปั๊บปุ่งลองเลย
<laughs>
<laughs> อืม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้ก็พ่ออะไรครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับเอาวันนี้ก็ได้ซอยจุพี่น้องซอยจุตับหวานและก็เนื้อสดๆเลยนะครับวันนี้มามีโอกาสนะครับได้มามาเล่นน้ำหนานะครับหนาอยู่บ้านนาหวาเนาะบ้านนาหวาอยู่อำเภอเขมราฐเนาะนาเนาะหนาก็คือได้ได้เนื้อนี่เนื้อมาจากหมองมันเลยได้เนี่ย
บ้านเกษมชมพู่
มันกระแสชมพู่มันบอกคือบ้านนาหวา
มันเกษมชมพู่
อ่ากะ
โอ้
กับผู้นี้ก็เป็นหนาหน้าน้องน้องไม่หลอนนะพี่น้องน้องน้องไม่หลอนก็คือหน้าหน้าจงเนาะครับเนาะ อ่าหน้าจงในพอดีมาได้มีโอกาสได้มาเรียนน้ำเพิ่นแหละครับพอดียายเพิ่นก็นั่งอยู่น้ำกันนี่แหละอยู่ข้างๆนะครับเพิ่นพอดีมากินน้ำเพราะว่ามันเป็นเป็นเนื้อดิบพี่น้องก็เลยว่ามื้อนี้ก็ถือโอกาสอ่าก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำผู้ใดบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบเด้อครับเด้อ พอกันบ้านเฮาเนาะมีแต่ อาหารจุอย่างเดียวเลยนะเนาะหน้าเนาะอ่าก็
ครับ แม่นแม่นแม่น
พอดีมาอีกผู้นึงมีอีกผู้นึงก็หน้าคือกันพี่น้องหน้าเป็นอ่า นั่นนั่นอันนั่นก็แนะนำตัวนะครับเป็นเป็นผู้บริหารผู้บริหารทั้ง
ครับ โอ้โหบอกสักคักเนาะสวัสดีครับผมก็เป็น
อ่า ครับผม
คือเพิ่นว่าล่ะครับผมเฮ็ดอันบริษัทขายประกันครับผมขายประกัน
ครับผม เป็นเจ้าของกิจการพี่น้องนะครับก็ดีถือถือถือโอกาสมาที่วันนี้ถือว่า
โอ้ยบอกเป็นอายเพิ่นแฮะ
ดีใจแห้งนะครับ มาทั้งหน้าทั้งสองคนนะครับก็เอาก็
ครับ
วันนี้ได้แจ้วแจ้วก็ อ่าแจ้วเพียพี่น้อง แจ้วเพียคมๆเลยเด้อครับเด้ออ่าสองถ้วยเนาะนี่
เป็นแต่ส่งของเพิ่นอยู่เด้อเนี่ยโอ้
นะครับ แล้วก็มีมีล้วนล้วนล้วนสุกน้ำล้วนสุกน้ำหน้าหน้าเพิ่นสิกินกินกินดิบน้ำกินสุกน้ำเนาะอ่านะครับ
ครับ อืม
โอ้ผักมาหลายเนาะหน้าเนาะพูดนะ
ไม่ปลูกเองได้อย่าสิว่าเด้อนี่เด้อ
โอ้ผักปลูกเองผักผักกาดหินผักหัวละผ้าพูดนะพี่น้องผักทั่ว แนวขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบักลิ้มใหม่แต่ว่าจะกินสดๆได้หนาเด้อ
ครับ
เออเอามื้อนี้จวดเลยหน้าหน้าจงกินก่อนเลยครับ
อ๋อ ลองเบิ่งเบิ่ง
เอาพูดนะ
เอาสักแต่ก่อนได้บัด
สามสิบกีบพี่น้อง
โอ้ย
จวดๆเลย
สามสิบขีดเบิ่ง
อืม
อ่าใส่เลยครับใส่เลย
ลองเบิ่ง
มามาพี่น้องเสียบๆนำกันนะครับเด้อ
เอาครับผม
เอาแบบ
นะครับ อืม
ถึงสีน้ำแหน่มันอยากไงโผดสักหน่อย
<laughs>
แต่มันเต็มปากโผด
อันนี้ก็เฮาว่า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเออเนี่ยเหนียวเด้อครับเด้อ
อ้อ
ข้าวเหนียวสองกระติบได้หมดนี่
นี่บอกเขาว่าพันใส่กันว่าโอ้ยมาพอของแท้ของจริงแล้วมัน
เห็นบ่ ไอ้หน้ามันก็เคยมากินน้ำเธอหนึ่งเนาะ เคยมากินน้ำเธอหนึ่งพี่น้องแต่โดนเลยล่ะ พอดีพอดีมาเรียนน้ำกันนะครับ เอา
แต่ก่อนเคยมากินน้ำแต่ว่ามีคนเพิ่นแซวมา
ผม
เอฟ ซี เพิ่นแซวมาว่า คือบ่ปากบ่เบาน้ำหมู่แท้ว่าซั่น
สายกินเนาะว่ามันสายบอกว่า
พอดีแม่นดีมันเป็นสายกิน
บัดสิว่าคุณขยับกลับพินาศเด้อ
เออนะ
อืม
อืม
เห็นเห็นแต่หมู่พากินเห็นแต่หมู่กินส่วนมากเจ้าของบ่ได้ลองเองมื้อนี้
อืม
มาเองนะครับจัดเองมื้อนี้
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
แซ่บอยู่แซ่บโอ้เพิ่นเฮ็ดโอ้สมซาลือเด้ติดตามเพิ่นอยู่ครับ
อืม อืม
ฮ่องป่งเพิ่น มีแต่แนวกินเป็นตาแซ่บเบิ่งเดี๋ยวลองมันก็
โอ้ อ่าน่าเดี๋ยว กินอะไรใหม่น้ำมันนะเนาะ
กินตัว
อ้าวไม่ <laughs>
ขอโทษเด้อครับมันสิคำใหญ่แหน่จักหน่อย
เอาเลยครับจวดๆแล้วว่าดีใจครับดีใจได้มาก มาพอกันนะ พี่น้องอาจจะถามหายายหลอน พอดียายหลอนเพิ่น มันก็นั่งกินข้าวอยู่พี่น้องพอดีพอดีมากินน้ำนะครับ กลับมาเรียนน้ำน้องน้องไส้เพิ่นแหละ นี่คือน้องไส้เพิ่นนะพี่น้องเด้อนะครับ โอ้เนื้องามเนื้องามงามเด้มองมันเนาะ มองมันเด้มันจะสิเด่น
ดีใจหลายมื้อนี้ หลานได้มาเล่นหลานกับแม่เพิ่นมา มาหาเนี่ยมาเล่นมาเล่นมาเยี่ยมหน้า
อยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง ประมาณจัก บ่กี่กิโลเองจักสิบกิโลนั่นน่ะเนาะ
ประมาณสิบกิโล
เอาเด้อเอาเด้อเต็มที่เลยครับเด้อ
ครับผม หาโอกาสอยู่เห็นแต่เบิ่งแต่ใน YouTube เพิ่น <laughs> อืม
อืม
โดนๆเดี๋ยวมาพอกันเถอะ
แต่ว่ากินเนื้อตัวไหนมัน จูมันต้องกินหลายคนน่ะ
อืมแม่นอยู่
มันจังแซ่บเนี่ย กินผู้เดียวมันก็มันแซ่บอยู่แต่ว่าหลายคนมันมันแฮงแซ่บกว่ากันน่ะนะ
ขออย่าเด้อหม่ำลูกโดดก่อนเนาะคือสิคือเว้ย
ครับ ลองดูเนี่ย
ครับครับ
เออดิบนะครับ
ฮะ
อ้าวของแท้ตัวเนี้ย
เห็นแต่เพิ่นโอ
อื้ม
คักคักคักครับลูกโดด คุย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 
อืม
อืมสิปั๊บปั๊บพุ่งลองเลย อืม
จงจง
บรรยากาศยามไร่ยามนาเขาขึ้นบ้านพอดีแล้วเนี่ย
อืม
เขาขึ้นบ้านได้นี่
อืม
เขาก็ขึ้นบ้านแล้วแต่ว่า
เออเกี่ยวเขาเหลี่ยมันกับมันกับ
แต่ว่าในสวนอยู่หน้าก็บ่ได้เขานะบ่ได้เขาเมื่อบ้านก็มี ในสวนพ่อสวนแม่
มันน่าสามสิบปีพันตับคือเขาเห็ดกันนะเฮ้ย อืม
ผักยังโอ้บักทั่ว
อืมคมลำเนาะนะ
ครับ ผู้ปรุงกับคัก
อันนี้ก็เจียว
คุณยายหลวน
เจียวเพียกันนะพี่น้องเนาะอืม
คุณยายหลอนปรุงเดี๋ยวนี้ว่ามันสีแคบแน่นะก็เลยแบ่งกันมาจากหมองเดียวกันนะครับ คุณยายคุณยายจัดให้ จำกุยจำกุย
อืม
บัดสิว่าบ่กินเขาเป็นเรื่องตัวเขาไว้ปั่นข้าวเหนียวฮะ
อืม ข้าวน้ำก็แล้วเบิดเลยเนาะ
ครับ
สบายเลยบัดนั้น
อืม
แน่นอนนะจง อากาศร่มทั้งเขมราฐเนี่ยมันออกเป็นหนาวๆลมแห้งๆเลยพี่น้องเนาะทั้งนี้
เขาก็เฮ็ดง่ายอยู่ครับ เขาซิ่ง เห็นแต่อันพ่อใหญ่แม่เพิ่นเฮ็ด
อืม
อันผมนี่เฮาก็มาดอกหยุดวันเสาร์อาทิตย์ถึงจะได้มาแต่มื้อนี้ขอจักหน่อยแน่นะ อืม
อืมนี่กระเทียมนะครับเนาะนี่ก็พอดีบางคนนี่สงสัยว่าอีกผู้หนึ่งคือผู้ใดนะครับ ก็คือเพิ่นเป็นเป็นลูกเขยนะครับเนาะ
ครับ
ลูกเขย
เป็นลูกเขยพ่อจงครับผม
อ่า อ่าลูกเขยลูกเขยก็บ่เฒ่าเด้พี่น้องเด้อลูกเขยก็บ่เฒ่าเด้เนี่ย
อืม
ใครอยู่สมัยของมือมันมันบ่คือสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
อืมอันนี้กันก็เลยนั่งกันกลางไว้เด้เนี่ย
อืม
บ่เฒ่าก็ลูกเขยเนี่ย
ย่านย่างกินกิน
<laughs>
อืมเอาพอเนาะบ่ว่าได้ไว้
บ่เฒ่าก็ลูกเขยแล้ว
บ่ได้เลยเพิ่นเนี่ยกินจัดจังเลยนะเดี๋ยวสิบ่อันนี้ต้องหาอันผู้กันกันไว้
<laughs> อืมก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาครับมาพ้อกันกับแม่นจุนี่แหละครับเนี่ยมันมันสุดยอดแล้วนะอาหารอีสานบ้านเฮานะ
อาหารโปรดสมัยแต่ก่อนกะมันต้มไก่
อืม
สมัยนี้เพราะว่าซอยจุเนื้อ
อืม
ก็เลยจัดมาคิดว่าเด็ดๆแล้ว
อืม
เสีย
นั่นนะ
เสียเด็ดสุดๆคือกินข้าวโค้งบ่
อืมแม่นแม่นต้องข้าวโค้ง
แต่ว่าข้าวโค้งมันส่วนมากบ้านเฮานี่มันสิเป็นช่วงงานบุญงานหยังเนาะ
อืมแม่นแม่นครับ
ลำงัวลำกล้วย
แต่ว่านี่ก็สดอีหลีเด้
แต่ว่าตัวนี้ก็มาจากโรงโรงขาแล้ววะ
ยอมรับว่า หมองมันเลยครับ
หมองบอน
มัน
นั่นน่ะแล้ว
มันก็เข้มทั้งคู่กับสุดยอดแล้วหมอ
สามสิบกีบคาเทน่าพี่น้องยำกรุบกรุบนี่เลย
ต้น
อืม
เผ็ดดีเว้ย
ใส่ลูกโดดเข้าไปก็อยู่เฮือนตัวนี้
แต่ว่าพี่น้องก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อเห็นแต่กินจุกูมือกูตลอดเลยนะมันก็เอาง่ายคือมันแซ่บ <laughs> เนาะใครอยู่เป็นเนื้อบ้านเฮาเนาะมันคือเนื้อในเมืองเลยครับ
ครับ แม่นแม่นแม่น
อืมสุดยอดเลย
แซ่บ แซ่บอยู่บ่กินจังซี่ก็ได้
ฟังนี่สุกเลยเนี่ยล้วนมากอืมไว้กินผลไม้ลองดู
อาหารของเฮามื้อนี้บ่แม่นว่ามีแต่ดิบสุกก็มีสำหรับผู้บ่ถนัดดิบก็ได้จัดให้ทั้งสองอย่างแต่ตัวสดนี่ก็บ่จำเป็นต้องสุกเลยล่ะเพราะว่ามันสดดี
แต่ก่อนแต่ก่อน
เนื้อเพิ่น
สายจุเนี่ยหูจักดี
<laughs> สายจุหูจักดี แต่ก่อนกินสามคนมีมี น้องยายหลอนอีกผู้หนึ่งเนาะพ่อใหญ่สอ เออพ่อใหญ่สอเลื่อนทองนะครับ ไอ้คู่มือนี่แขวมันบ่ค่อยดีพี่น้อง <laughs> เนาะ อืม เพราะว่ามันมันแสบมันเหนียวมันสดนะครับ
เนื้อเพิ่นออกมาใหม่ๆเลยเนาะ
อืม
ผมก็บ่เคยกินปานใดเด้นี่ มากินมันก็โอ้คือยัง อำลำดีแท้ตัวนี้
อืม อืม ครับ เอาได้หนาเด้อ เหนียวแล้วมันเหนียวงามดี อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง
เขาท่า
<laughs> แน่ครับผักกาด สดๆผักกาดหินเพิ่น
ครับ
บ้านเฮา อืมปอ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 ม วับ
<laughs>
<laughs>
อืม หน้าอัน บริษัทเฮาอยู่อยู่ไสก่อนครับอยู่ไสบริษัทนานอยู่ อุบลนี่เนาะ ตอนนี้มีจักสาขาครับที่เฮ็ดไว้นะครับตอนนี้
เอ่อตอนนี้มีอยู่ สองสาขาครับผม
ครับ
สำนักงานใหญ่อยู่ตอนนี้อยู่อุบลนะครับอยู่อุบลอยู่ถนนอุบลตะการทางออกมาทางตะการนี่ละอยู่บ้าน หนองประดุกนะครับแถวแถวแยกโนนหงทองนะครับนี่สาขาอ่าหนึ่งสำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็สิอยู่
อืมครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นโอ้
นะครับ ตำบลบ้านเป็ดแถวบึงหนองโคตรนะครับผม
อืมครับครับ หนองโคตร
ก็ เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับ เป็นนายหน้าขายประกัน
ครับ
ครับผม
ธุรกิจกำลังไปดีครับตอนนี้ ตอนนี้
ก็ ก็พอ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 ดีอยู่ครับผมถือว่าดีอยู่ละจัดว่าดีอยู่เอออยู่ได้อยู่ได้ครับผมไม่ไม่ค่อยจะกระทบกระเทือนเพราะว่า ถึงแม้ที่ ที่เป็นยุคของโรคภัยไข้เจ็บเนาะโรคร้ายโรคระบาดแต่ว่าคนเฮายังต้องมีต้องต้องมีการอยู่การกิน
ผมว่ามันจำเป็นอยู่นะ
การเคลื่อนย้าย
แม่นแม่น
นะครับ ก็เลยยังต้องใส่ประกันอยู่นะครับใส่ประกันก็เลยยังพอพอพออันอยู่ครับแต่ว่าถามว่ากระทบไหมก็
ครับครับ
นิดเดียวครับผมสำหรับธุรกิจของผมกระทบนิดนึง นะครับ อืม
แต่ว่าไผบ่มีประกันพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ มันความเสี่ยงมันสูงหลายเนาะมันอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมันก็
ครับ
มันเกิดได้ทุกเมื่อเฮาบ่ได้คาดคิดดอกครับ ก็
เอาซะว่า
อืม
มีไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มีครับผมอืม
เออแม่นๆครับแม่นนั่นแหละครับ
อืม
ผมก็เคยเฮ็ดตะกี้ บางเทื่อเคยเคยขี่รถไปนะพี่น้องบางเทื่อรถประกันเบิดจังซี่ ประกันเบิดปึ๊บแค่แค่ภายในอาทิตย์เดียวแต่บ่ฮู้ว่าเหตุเกิดมันมันมาเกิดนะ
อืม
นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เฮาเสียดายไปเลยที่จริงเขาต่อไว้ดีที่สุดนะนะครับ
คาดบางนั่นแหละครับ
พลาดแค่อาทิตย์เดียวอ่ะ
บางเทื่อสิว่าบ่มี
อืม
ก็ก็สิว่าแม่นก็แม่นนะครับแต่ว่าบางเทื่ออุบัติเหตุมันบ่บ่เลือกว่าคนรวยคนจนคนมีเงินคนมีประกันหรือบ่มีประกันมันก็มีโอกาสเกิดได้นะครับ
อืม นั่นแหละ นั่นนะครับ
ตรงนี้ อืมมันก็สิประมาณนี้ครับผม
อืม
ว่าในเรื่องประกันโอ้ โอ้
อืมแม่สิบ่ได้
จัดหนักอยู่ตัวเนี่ยสิหมดได้เด้อบาด
แซ่บบ่น่ะสุดยอดเนาะ
ลอยลอยลอยเลยเนี่ย
สุดยอดคือใบอ่อนบ่
สุดยอดคือใบอ่อนยาลอนว่า
<laughs>
อืม
อืม คักอีหลีว่ะ ตุ๋ยเอาคักรส
อืม
อืม กรอบนี่แหละ
บ่บ่เข้า
อืม
เข้าพุทธทิพย์เข้าไป
เริ่มขม
อืมมันแสบแล้วเนาะ
ถ้าจะบอก
ข้างหลังเด้อ
อืม
ถ้าจะบอกนะ
กันแต่บอกไปก็ล้อลอยล้อลอยไปแล้วบาดนี้
เราเนื้อหัวมวนพี่น้องมาพอกันเงินเดือนได้พอกันเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
ยังไงพักยังไง
ฟิวมาแต่เรื่อง
อืม <laughs> สวรรค์ส่งมาเด้
นี่ใบไผ่มานำบ่ สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ บางมือเอาตับมาพันกันนะ
มาแต่ฟากฟ้า
บรรยากาศโฮมไฟ
คักเครื่องเพิ่นคักเครื่องเพิ่น
ตรงไฮ่ตรงหน้า
โอ้ นี่ บ่ได้เฒ่าเด้อครับ แต่ว่ามันเพิ่นมักเด้ของผม <laughs> อืม กินกับอันนี้เนาะ อืม
กัดมึงดู มันหวานอ่ะ
ให้คัดก็ให้
อืม
อันนั้นให้เขาเว้ย หักในดอกมันใหญ่โพด
อืม
ใส่กับขมๆเลยบ่
อืม
อืม
จำแท่นเนื้อไปเลย
ลงสายขมอ่ะ อืมเอาอันนี้จำด้วยเด้ออืม อืม
ห้วยบัดเทื่อหนานี่มาอีกในเด้อนี่โอ้แซ่บครับเนาะพ่อเนาะ
เออสุดยอดป่ะครับ
เป็นไงบ้างโอ้ย
เพราะว่ามันเนื้อมันเนื้อมันเป็นน้ำเนื้อเนี่ยเนื้อมันมันสดนะครับเนื้อมันก็สด
แม่นบ่เฮ้อ อืม
นี่แหละเนื้อบ้านเฮา
บ่เป็นอันน้ำอันคุณยายซอยบางกับอันเฮ็ดแจ่วได้ลงตัวแห้งเนี่ยผมอำลำดีแท้ๆนี่ก็อยากให้ผู้ชมมากินของเพิ่นด้วยเนี่ยโอ้แซ่บแห้งยายหลอนนี่เพิ่นจัดการได้ดีแห้งนะ
หลายหลายครั้งที่เห็น
ซอยก็บาง
ฮ่องป่งเพิ่นกินนะ
ครับ
มื้อนี้มากินเป็นของแท้เลยถือว่าโอเคเลยครับแซ่บคือบ่ว่าอยู่ แซ่บทุกจำเพิ่นกินน่ะเป็นแต่กินเป็นแต่แซ่บแล้วมากินเองบัดก็แซ่บอีหลี
อืม
<laughs> ขอบคุณอะไรครับโอ้
แม่นอยู่
แต่ว่าก็ ก็ดีใจครับพี่น้องเพราะว่าได้กินกับ ญาติพี่น้องเฮาเนาะนะครับหรือว่า
ครับ
ผู้ใดคนอื่นทั้งไกลกับแฟนคลับทุกคนก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาไหนครับหรือว่าติดต่อมาหากันครับพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับนะครับ โทรมาก่อนนี่แหละเพื่อบ่อยู่บ้านเนาะ
<laughs>
เพื่ออยู่ให้อยู่หน้าพี่น้อง <laughs> อืม
คือมื้อนี้เนาะ อืม เพิ่นก็โทรมาก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ อย่างที่บอกก็โดนๆในมาเทื่อ
ครับ
มาทางเขมราฐมาบ้านสวน
อืม
อืม บ้านในโทรมาจังหวะพอดีเลย
อืม
ก็ได้บรรยากาศจังซี่ล่ะครับตามพอตามเห็น
โอ้กินไปมาเบิดไปตัวสุดยอดขนาดเนาะน่ะ
อืม ห่วย ของแซ่บบ่ได้ปล่อยเห็น คนมาอันนี้ที่หลังเนี่ยนี่ อืม
โอ้ของแท้ดีเอาเอาหน้าหน้า จัดจัดครับจัด
ขอลาสุดยอดเลย
เบิ่งทรงคือสิบ่เผ็ดเนาะ
ผมว่ามันเผ็ดมันเลยใหม่ซื่อ
<laughs> บ่บ่แม่นลูกโดดได้บ่ผมก็ใส่เข้าไปลูกโดดเข้าไปบ่หันก็
มันเลยใหม่แท้
อยากริมฝีปากแดงอยู่เด้
อืม
อืมฮ้อนเลิกๆพุ่นน่ะ
ตาไหลเนี่ย อืม
แต่ว่า ผมถนัดทั้งอันนี้ปานนึงนะ
อืม
กินสุกดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นกินโอ้เป็นตาแซ่บ เวียนแข็งแข็งเพิ่นอยู่ดอก
มือมือสดกันนะ
อืม
สดตับก็ได้วะ
อืม
ขออย่าสดตับเด้อเด้อ
โอ้ย
อืม
อยู่เด้อบัด กินเนื้อก็มาอยู่แล้วเนาะ
นั่นน่ะเนี่ย
หึ
อืมคนละตอนเนาะ
โอ้
คนละตอนสองตอน
เอามามา
อันน่ะลองดูตับหวานนะอืม
เมื่อกี้ได้ไปหน่อยนึงกับหวานอีหลีแซ่บตัวละของเพิ่น
คนละคนละตอนด้วย
อืม อืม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 
กินดิบแล้วติดใจได้เจ้า
อืม คักของเพิ่นคักของเพิ่นสมอยู่ ถ้าย้อน
อืม
พี่น้องก็ซ่าอยู่เด้อ
นะครับ
อืม ติดตามเพิ่นคักอยู่ครับ ฮ่องป่ง Channel
พี่ตะบาบ้านเฮานี่พี่น้องอันเครื่องในมันสิได้บ่หลาย เครื่องในมา บ่ค่อยหลายเพราะว่า มันต้องขายคู่กันนะพวกนี้
ครับ มันของบ่หลายปานใดเด้
สามสิบกีบพันเนื้อ สามสิบกีบพันเนื้อลองเบิ่ง
มาเรื่องกินตัวนี้จะค่ำแล้วนะ
อืมกินปุ๊บก็แซ่บปั๊บแล้ว
อืม ตัวนี้ครับ
ใครอยู่แต่ว่าสีตัวนี้เลยแน่นอนกว่า
มัน สะดุ้งสะดุ้งเนาะ
อืม
สะดุ้งนุ่มมันก็เลยแบบมันนุ่มนะครับ
นิ่มแน่แต่ว่าตัวนี้สุดยอดเลย
อืม อืม
ผมก็หัวแต่กินได้
<laughs> นี่บ่ครับ
อืม <laughs> เห็นแต่เพิ่นกิน
อืม
อืม ลีเดียลีเดียเผ็ดจิตจัด
เอา อีโลน่าเอาอีกเด้อ
ว้าย
ทำบ่พอสิปาดให้กินก็ได้
ก็ยังว่าอยู่แล้วยังว่า
นี่ก็มีมันก็เหลืออยู่เนี่ย
อยู่แล้วอยู่แล้ว เผ็ดกับของเผ็ด แซ่บของครับ
เห็นมันเอาจนเบิดแต่บ่
มันก็ ซ้ำยังอ๋อไม่ไผ่
อืม
คือเผ็ดแต่นอกนอก
เนี่ยร้อนซอยให้เคียงหนึ่งเบิดเลยเคียงหนึ่ง ย่องกลางเบิดแล้ว
ไอ้เนี่ยมันโลครึ่งพี่น้อง
ก็คือกลาง
โลครึ่ง
อืม จับแบบแบบ
เนาะ ยิ้มมาบ่เนี่ยที่ไหนน่ะ
อยู่แล้วครับผม
เอาครับก็
หัวใจเสียงเนี่ย
คลิปนี้นะครับเอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องก็มื้อนี้ได้ซอยจุนะครับอ่าตับหวานแล้วก็เนื้อสดๆเลยข้างในนะครับมีลวกจิ้มมานำนะครับ แจ่วเพียมขมแซ่บของแท้นะครับเด้อจะได้ก็ฝากกดอ่ากดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่ง
แซ่บแซ่บแซ่บยอมรับว่าแซ่บอีหลีมื้อนี้
ในคลิปดีๆนะครับเนาะก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่นน้ำหน้านะครับ หน้าทั้งสองคนเลยนะครับ
ครับ
อ่าน้าจงแล้วก็น้าน้านั่นนะครับก็
ครับ
ถือว่า ถือว่าอ่าเนี่ยเขาเกิดเนี่ยบุญพลามาพอกันเนาะเออบุญพลามาพอกันมันแบบมันบ่ได้บังบังเอิญเลยนะนะครับ
<laughs> โอ้โอ ย <chuckles> อืม
ก็เลยมาเห็นน้านั่นนำก็ฝากน้ำพี่น้องเด้อฝากกันผู้ใดสนใจเรื่องอ่าการเฮ็ดประกันเนาะการเฮ็ดประกันหรือว่าอ่าต่อประกันต่างๆนี่ก็อยู่บนเนี่ยเพิ่นก็ดูแลอยู่แล้วนะพี่น้อง
ครับโอ้ครับ ครับ
ก็เฮ็ดไปก็ดีสุดแล้วพี่น้องเนาะประกันเรื่องประกัน
ครับผมครับ
บ่เสียหายเฮาเพราะว่าเฮ็ดไว้ดีที่สุดนะครับ
สำหรับผมเองก็ขอขอขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดประกันกับอยู่หม่องนี้เด้อครับเด้อก็
ครับผม ครับ
ทุกกรมธรรม์จะถูกหักเงินออกมาไว้เพื่อการกุศลครับ
อืม
เออคือตอบแทนคุณพี่น้อง
ครับ
แถวนี่แหละครับผมอุบลและจังหวัดใกล้เคียงอย่างที่ผ่านมานี่ก็สิมีเอ่อ น้ำท่วมเนาะอุบลนี่นี่ก็พาทีมงานไปซอย
อืม ครับครับ
นะครับซอยบริจาคซอยห่วมอัน เขาเรียกว่าอะไร อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยนะครับ
ครับครับ
บานโควิดกับ คือกันนะครับ
อืม
ไปบริจาคพวกแมสปิดปากนะครับแล้วก็พวกอาหารการกินให้กับกลุ่มผู้เสี่ยงภัยหรือผู้ได้รับผลกระทบ
อ๋อ ครับครับ ครับครับ
แบ่งปันน้ำใจให้กัน
ก็
นะครับแบ่งปันน้ำใจให้
เรื่องข่าวสารเดี๋ยวผมจะว่างลิงก์ไว้ให้พี่น้องเด้อเอาทั้งเฟซบุ๊คแฟนเพจก็มีเนาะทั้ง
ครับ ครับผม
บริษัทยังก็บริษัท
มั่นคงดีสองศูนย์หนึ่งแปดจำกัดครับผม
อ่านี่ครับก็ก็ฝากนำนะครับผู้สนใจก็ก็ทักทายเข้ามาได้ครับพี่น้องเด้อ
ครับ ขอบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับ อืม
ส่วนหน้าตอนนี้เห็นยังคู่มือนี่ อืม
ทำเป็น
ไอ้ กิจการ
งานงานบริการเป็นงานบริการ บริการรับจัดงานศพแบบครบวงจร
อืม ซื้อซื้อซื้อ
ในนามของบริษัทเราสอสังฆพันธ์
อ่าแนะนำโอ้ครับครับ
อำเภอเขมราฐ
กะอยู่ในอำเภอเขมราฐใครสนใจก็ ทัก
บ้านเกษมชมพู่
อืมกระทรวงผู้อยู่บ้านนาหวาเนาะบ้านเดียวกันมั้ง
ตำบล บ้านนาวาน้อย
บ้านนาหวาหน่อยพี่น้อง
ติดกันบ้านติดกัน
ใกล้ๆเขมราฐแล้วพี่น้อง
อืม
เอาคลิปนี้ผมยังนะครับเนาะ
ครับผมโอ้
ก็ เดี๋ยวจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เขามา
ขอบคุณขอบคุณครับผม
ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะครับมื้อนี้ยายหลอนบ่ได้มากินน้ำเพราะว่ามันอาจจะเป็นสายสายดิบนิดนึงพี่น้องก็เลยอาจจะได้ก็ขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับเอามื้อนี้ผมยังไลฟ์พี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ